มึงจะไปอย่างนี้ เวลามึงดมหมามึงไม่ใช่อย่างนี้แล้วมาดมอย่างนี้หอยมึงก้มลงไปดมที่ตัวหมา
มา แม่
เฮ้ยไอเพลงใหม่มึงชื่อเพลงอะไรนะเดี๋ยวกู close up ตรงนี้แล้วมึงดูเด็
สะบัดขุยฮะ
สะบัดขุย
นี่ไงมาดูเด็
เราพบมันสกปรกตัวผมมันสกไม่ได้ไม่ได้งั้นตบกับน้องเพราะน้องสะอาด
นี่ที่บอกว่าหล่อใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตัวนี้หล่อ
โอ้ย
ตัวนี้มีชื่อว่าโจ๊กเกอร์
โจ๊กเกอร์
จับมือกันแน่นรักกันมาก
อย่าไปไหนนะอยู่กับพี่นะแจ็ค แจ็คดูสิมึงก็
แม่คุย แม่อยู่นี่โอเค
ยังไงกัดแม่ก่อน
อ้าวทำไมทิ้งไปอ่ะ
อย่างน้อย
นี่คือโจ๊กเกอร์นี่คือลักษณะของ Boerboel ที่อายุกี่ขวบครับเนี่ย
เพิ่ง16 เดือนค่ะ
นี่ยังเด็กอยู่เลย
ใช่ค่ะใช่
นี่สีพิเศษแล้วบัลเริ่มเทิมแบบ คือมันมาเนี่ยมันต้อง
ยืนใกล้คนนี้ก็ไม่ได้ ไม่อยู่แล้ว
ตรงนี้ปลอดภัยกูอยู่ห่างๆอ่ะลักษณะของ Boerboel ที่แบบว่า
อืม
ต้องมีเลย
อืม
อย่างโจ๊กเกอร์เนี่ยนะคะ
พี่บีเอา
สามารถเป็นตัวอย่างให้ดูได้เลย คือเขามีกะโหลกที่สวยงาม
อืมใช่
นะคะ ปากเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็ไม่ยาวจนเกินไป
อืม
นะคะ อกกว้าง
โอ้โหบัลเลอร์จริงๆ
ตัวหนากระดูกแข้งขาใหญ่นะคะ
โอ้โหตัวใหญ่มาก
และที่สำคัญ ความมั่นใจในตัวเองสูงมาก เห็นหางไหมคะ ไม่เคยตก
หางเขาชี้ตลอดเลยนะหมายความว่านี่คือ
ใช่ค่ะแปลว่า
หมามั่นใจ
มั่นใจในตัวเองสูง
อ๋อ
มั่นใจในตัวเองสูงมาก คือฉันไม่กลัวใครข้าไม่กลัวใครประมาณนี้ค่ะ
อ๋อถ้าดูสังเกตจากตรงนี้เลย
ใช่ค่ะ
ถ้าหางตกเมื่อไหร่เนี่ยคือแบบว่า
คือเขากลัว
เขากลัวแต่นี่
ความมั่นใจไม่มี
เป็นพ่อพันธุ์ป่ะฮะ
พ่อพันธุ์ค่ะ เพิ่งเริ่มเป็น
เพิ่งเริ่มเป็นพ่อพันธุ์นี่ลักษณะให้ดูที่หัวก่อนนะ
เพิ่งเริ่มหัดใช่ค่ะ
ครับ
สำคัญมากเลยนะ Boerboel เนี่ยที่หัวก่อนนะมันต้องเหลี่ยมนะถ้าเกิดเขา full size มาเมื่อไหร่แล้วหัวหลิมเมื่อไหร่นี่จบเลยนะเอาถูกป่ะ
ใช่ค่ะ
พอเขา full size แล้วหัวหลิมไม่ได้หัว
ใช่
ครับ
ต้องเหลี่ยม
โปรดสังเกตคุณหน่อยยืน
กูยอมแล้ว
กลัว
แม่แล้วอย่างนี้ราคาเนี่ยน้องราคาอะไรฮะ
ตัวนี้เหรอคะ ตัวนี้คง ไม่ได้ขายรับผสม 50,000
50,000
ใช่ค่ะ
ผสม 50,000 คือได้น้ำเชื้ออย่างเดียว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาไหมแจ็คเอาน้ำเชื้อไปไหม
โอ้โห เก็บไว้
ตัวนี้มีจุดเด่นด้วยก็คือสี black tan
ครับ
ซึ่งปกติ สี standard ของ Boerboel จะไม่มี
ครับ
Boerboel จะมีแค่สีน้ำตาล สีดำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
อืม
แต่เนี่ยเป็น black tan บางคนบอกว่า โอ้ยผสมร็อตไวเลอร์มา ผสมนู่นผสมนี่มา เรามีใบ SAP เรามีไมโครชิป เรามีการตรวจ DNA เรียบร้อยทุกอย่าง 100%
นี่ต้องให้เห็นว่าหัวมันใหญ่ขนาดไหนเวลาอยู่กับหัวผมอย่างนี้นะ
หัวใหญ่กว่าคุณวิลลี่
โอ้โหหัวใหญ่กว่านะ
หัวใหญ่ไหม
คุณวิลลี่หัวใหญ่ไหมครับ
ครับ
ไม่แต่ผมถามว่าน้องหัวใหญ่ไหม
น้องหัวใหญ่มากน้องหัวเลิศแล้วดูนี่หน้าอกนี่แผงหน้าอกเนี่ยที่สำคัญมากเป็นกล้ามแล้วขาใหญ่เนี่ย
ครับ มันสวยตรงที่มันมีตรงขามันเหมือนมีถุงเท้า
สีน้ำตาลใช่ค่ะ เราเรียก
เหมือนมีถุงเท้า
black tan
นี่ friendly มากเลยนะยังเด็กอยู่
ใช่ค่ะยัง
เฮ้ยอย่างนี้เฮ้ยมันนั่ง
ชื่อ
นั่งด้วยแล้วนั่งด้วยแล้ว
เลยอะ เอาจบแล้วจบแล้วไอ้แจ็คมันเล่นมาแจ็ค
แต่น้องจะกัดไม่เจ็บตัวนี้
ไม่จับไม่เจ็บ
กัดไม่เจ็บค่ะลองดู
นี่แจ็คมึงดูนี่
มาพี่วิลลี่ โอ้โห50,000มีร้อง โดนไปทีอะ
ใครร้อง
แต่ปกติเนี่ยเราเอาตัวเมียมาที่นี่เพื่อมาทับหรือว่าทำไงเวลาเขาจอง
ตัวเมียเนี่ย
เราผสมเทียมค่ะคือส่วนใหญ่เอาตัวเมียมาที่นี่แล้วเราก็จะรีดน้ำเชื้อแล้วก็ผสมเราไม่ได้ให้ผสมสดอะค่ะ
กันอะอยากรู้เหมือนกัน ผสมเทียมใช่ไหม เฮ้ยไอเพลงใหม่มึงชื่อเพลงอะไรนะเดี๋ยวกู close up ตรงนี้แล้วมึงดูเดี๋ยวอะไรนะปัด
สะบัดขุยฮะ
สะบัดขุย
นี่ไงมาดูเดี๋ยว
เนี่ยครับสะบัดขุย
ไหนลองร้องสิ
ตัวผมมันสกปรก ตัวผมมันสกไม่ได้ไม่ได้เหมาะกับน้องเพราะน้องสะอาด
น้องสะอาดเหมาะกับแจ็คคนเดียว
เหมาะกับผม เหมาะกับแจ็คคนเดียวหมายังสะอาดกับผมอีก
สำหรับน้ำเชื้อเราอะนะคะ
ครับ
ก็เราจะ ส่วนใหญ่จะให้แม่พันธุ์มา
ฮะ
นะคะแล้วก็เราจะมีส่งตามต่างจังหวัดบ้างโดยการ
ต่างประเทศมีไหม
ต่างประเทศยังค่ะ
ยังใช่ไหม
ยังใช่ค่ะ
ส่งได้ครับพี่ส่งได้
แต่ก็ส่งได้
ส่งได้
ละแวกใกล้เคียงประเทศใกล้เคียงครับ
ครับ
เขมรลาวกัมพูชาพม่าอะไรพวกนี้
ยังได้อยู่นะครับ
ตัวใหญ่แข็งแรงดูดีแบบนี้
โจ๊กเกอร์
มือมา
น้องป่วยง่ายไหม
ไม่ค่ะ
มือมา
แล้วโรคสะโพกเนี่ยจะไม่มีซึ่งบางคนกลัวเอ้ยหมาใหญ่จะเป็นโรคสะโพกเพราะน้ำหนัก
ส่วนใหญ่จะ อ๋อ
แต่ว่านี่เป็นพันธุ์เดียวนะที่ผมเคยดูมาทั้งหมดเลยนะ
เนี่ยไม่มี ใช่
เป็นไงพี่
ใช่ค่ะ
Boerboel เนี่ยไม่เคยมีปัญหาเรื่องของสะโพกและอายุยืนกว่าหมาใหญ่ส่วนใหญ่
ใช่ ใช่ใช่
ครับ
อ๋อ
ใช่ใช่ค่ะ
คือส่วนใหญ่เนี่ยหมาใหญ่เนี่ยเราจะบอกว่าจบกันอยู่ที่ประมาณสัก9 ปี 10 ปีเต็มที่
ไอ้นี่ 13ใช่ค่ะ
ไอ้นี่นะ 15แน่ๆแล้วไม่มีปัญหาตรงนี้เพราะว่าเขาบรีดมาเนี่ยไว้สู้กับพวกสิงโตอยู่แล้ว
เหรอ
ดู
ข้อจำกัดเรื่องพื้นที่
มีไหม
ต้องมีประมาณนี้ได้ไหม
ไม่เป็นปัญหาโอ้ไม่ถึงไม่จำเป็นบ้านเดี่ยวก็อยู่ได้แล้วค่ะเพราะพวกนี้มันไม่ต้องการ เรียกว่า
คือเขามีกล้ามโดยธรรมชาติไม่ใช่ว่าเขาต้องไป่วิ่งต้องอะไรใช่ไหมฮะ
ใช ใช่ค่ะใช่ใช่อันนี้คือจุดเด่นของเขาซึ่งสวยล่ำมีกล้ามเนื้อโดยธรรมชาติไม่ต้องแบบว่าโอ้โหไปวิ่งกันจนเพื่อให้นั่นไม่ต้องมันเป็น
อ๋อ
ไม่ต้อง
พันธุ์ของเขาเลยใช่ค่ะ
คุณมีพื้นที่ไหม
ไม่คือถ้าตอนนี้คิดอยู่ว่าเอ้ยถ้าเอาไปวันนี้สมมติถ้าโอนเลยอย่างเงี้ย ลดให้สัก100,000ได้ไหมเดี๋ยวโอนเลย
ตัวนี้ใช่ไหม
ไม่อันนี้จริงๆอะถ้าเปิดอะตัวก่อนหน้านี้ก็ได้
แล้วแม่อยู่ไหนแม่
คือแม่ตอนนี้อยู่ห้องแอร์แต่หมาเนี่ยต้องอยู่ห้องแอร์ก็เดี๋ยวเอาแม่ออกไว้ข้างนอก
เอาแม่อยู่ข้างนอก
เดี๋ยวหมาตายนะหมาแพงนะ
หมาแพงเอาแม่ออกมาข้างนอก
แม่ขอโทษครับ ต้องอาบน้ำบ่อยไหมฮะน้องเนี่ย
โอ้ที่พันนี้เหรอคะเดือนละครั้ง
อ๋อเดือนละครั้งพอไม่
มันไม่เหม็นใช่ค่ะมันไม่เหม็น
มีกลิ่นตัว
อ๋อไม่มีกลิ่นเหรอฮะ
ใช่ค่ะไม่มีค่ะเอาคุณหอยลองจับดูมีไหม เออ
แสดงว่าอาหารดีด้วยอาหาร
อาหารด้วยค่ะแล้วก็
ไม่มี
พันธุ์ของเขาด้วยอะค่ะ
ไม่เป็นไร
มึงจะไปอย่างนี้ เวลามึงดมหมามึงไม่ใช่อย่างนี้แล้วมาดมอย่างนี้หอยมึงก้มลงไปดมที่ตัวหมา
มา
ดูสิมันก็ไม่ยอมห่างจากกูเลย
เขารักคุณหอยแล้วเนี่ย
เหรอ
เขาชอบปะเนี่ย
โอ้โหนั่งเลยเห็นไหมนี่ถอยออกมาจนจะติดรั้วแล้วเนี่ย
วันนี้ไหนๆก็มาแล้วอ่ะเดี๋ยวคุณหอยหอมแก้มน้องทีนึง เดี๋ยวผมถ่ายให้อ่ะหอม
ถ่ายเพื่อรายการเพื่อรายการ
หอมแก้มน้องหน่อยอ่ะไป เนี่ยไป นั่งนิดนึงเดี๋ยวส่งรูปให้คุณหอยนั่ง
ย่อลงไป
แม่งปุ๊บ
หอม
ไม่ได้นะเดี๋ยว
มึงย่อเดี๋ยวมึงย่อมึงอย่ากลัว
เอายอด
หอมแก้มเลย
ตัวนี้เล็ก
ตัวนี้เล็ก
หอม
ไม่เอากูหอมตัวนี้แหละ
ชัวร์นะ
เออ
โอเค
โอ้
ไม่เอานะไม่เอานะ
หมาก็ตกใจ
เขี้ยวนี่เขี้ยวนี่
<laughs>
เอามีอีกไหมฮะ
มีอีกค่ะเดี๋ยวเราให้ดู
มาเลย
เดี๋ยวมาโชว์เดี๋ยว
อีกสีหนึ่ง
อีกสีหนึ่งอีกสีหนึ่งว่าหล่อไหม
นะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูอีกสีหนึ่งหล่อๆ
ขอบคุณมากนะครับ
โอ้โห
ค่ะ
ขอบคุณครับโจ๊กเกอร์บ๊ายบาย
อ้าว
ตัวนี้สีนี้หายากครับพี่
เฮ้ย
ใช่
ใช่ค่ะสีนี้หายากมากนี่สีขาวตัว้นี้ขาวเลยนะคะไม่ใช่ครีมดากอน
มาแล ว เอาแล้ว เอาแล้วเสียงอะไรอะลี่เมื่อกี้เสียงก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บคือ
10 เดือนเองค่ะ
เสียงหมา
เสียง หมา
หัวเข่าหมาไม่ดีหัวเข่าหมามันไม่ดีเสียงก๊อบแก๊บ
เหรอ เฮ้ยแจ็คเป็นไง
ดากอนน้องดากอน
10 เดือน
น้องดากอน
10 เดือนเนี่ยดูดิ
เองค่ะ
เป็นไงบ้างแจ็คตัวนี้อธิบายซิความสวยงามมันอยู่ตรงไหนแจ็ค
โอ้ตัวนี้ดีอ่ะ น่ารักตัวนี้น่ารัก ความสวยงามดูตาด้วยตาสวยมาก
อันเนี้ย หอมได้เลยอันนี้ค่ะ
ตาสวยมากนะครับแล้วผิวสะอาดมากๆดูทรงเขาขาเขินนี่คือแน่นเลย อุ้ยชอบตัวนี้อ่ะ
ขาวจั๊วะ
11 เดือนอ่ะ
10 เดือนเข้า11เดือนค่ะ
ครับชื่
ตัวนี้ดีอ่ะ
ออะไรนะ
ชื่อดากอนค่ะ
ดา
ดากอน
ใช
กอน
่
โอ้โหนี่
โหดูขาเลยนะพี่นะ
ถ้ามึงลองจับขานะ
ดูกล้ามสิคะนะกล้ามมาเอง
นี่พอมึงจับขานะมันจะแน่นเหมือนนักมวยอ่ะจริงๆเพราะว่าตัวเขาเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่ว่า ดูจากข้างนอกแล้ว
จับได้จับได้
จับได้จับได้
ตัวนี้
จับได้เนี่ยมึง
ดี
ลองจับขาดูได้เนี่ย
จับได้ค่ะจับได้กัดเดี๋ยวพาส่งโรงพยาบาล
ไม่เป็นไร
โอเค
เนี่ยเรียกลูกด้วย ใจเราดิใจอะใจอยู่ไหนอะเอาเมื่อกี้พี่หอมไปแล้วอ่ะแจ็คมา
ฮะ
หอมหมายหน่อย
อย่าเถอะ ลูกพอน้องชอบลูก
อันนี้หอมได้ค่ะหอมได้ตัวนี้รับรอง
รูป อันนี้ไอตัวนี้ได้ไอนี้ตัวนี้ได้แจ็ค
นี่เห็นไหมดูซิอ้อน
นี่น่ารักมากเลยดัก
แต่ตัวนี้นี่กำลังจะ
<laughs> อยากมาก็อยากมาขออยู่นั่นน่ะพอมาแล้วก็อย่างเงี้ย
เก่งกระป๋อมไง
เก่งกระปอม
ปอมที่สูบมา
อุ้ยแต่มัน
หัวมันได้
หาแบบสีมันไม่ค่อยได้เห็นสีแบบนี้เลย
ไม่มีค่ะคือขาวเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ว่าจริงๆขาวเนี่ยพอมีบ้างและในไทยโดยพี่เป็นคนเอาเข้ามา แต่ว่ามันไม่ขาวเท่าตัวนี้ตัวนี้จะขาวจั๊วะเลยค่ะใช่
คือ จั๊วเลยไม่มีส่วนอะไรที่นอกเหนือจากสีขาว
หล่อมาก
ไม่มีเลยค่ะไม่มีขาวจั๊วะเลยแล้วเป็นขาวสมบูรณ์นะคะคือจมูกดำตาดำ
นี่
อุ้งเท้าดำไม่ใช่เผือก
อย่างสมมติน้องตัวเนี้ยผสมสมมตินะถ้าโจ๊กเกอร์เป็นตัวเมียอย่างเงี้ยสีก็จะออกมาเป็นยังไงฮะ
ค่ะ ค่ะ ก็อาจจะออกมามีทั้งขาวมีทั้ง black tan แล้วก็มีทั้งน้ำตาลใน gen ปู่ย่าตายายเขาอะค่ะ
ครับ
ใน generation บน
ต่อคอกกี่ตัวต่อที
แล้วแต่ค่ะ ต่อทีค่าผสม ต่อทีค่าผสมตัวนี้ 80,000
เอ้ย
ค่ะ
เฮ้ย
ทำไมตัวอื่นผสม 50,000 ทำไมตัวนี้ถึงผสม 80,000 เพราะอะไร
8
คือตัวนี้นะคะมีความพิเศษหนึ่ง สี
ครับ
ที่ขาวมาก
ครับ
ซึ่งเราหาไม่ได้
ใช่
จะบอกว่าตัวเดียวในโลกก็ว่าได้
อุ้ย
เพราะว่าคือที่มีขาวมันขาวไม่เท่านี้เดี๋ยวพี่จะเอาตัวเมียมาให้ดูนั่นคือขาวเหมือนกัน
ขาวนวลใช่ไหม
ผสมกับเขาไปแล้วใช่ค่ะแต่ว่ามันเป็นขาวนวลๆกว่านี้นะคะ เดี๋ยวขอตัวเมียสีขาวมาดูหน่อยนะ
เทียบเหรอฮะ อันนี้ราคาอะไรฮะโทษ
ตัวนี้เหรอคะตัวนี้ก็6 หลักค่ะ
6 หลักครับและแจ็ค
พี่วิลลี่อุ้มเดี๋ยวา เอาคุณน้อย
คุณหอยจูงหน่อย
ไปแล้ว
<laughs>